นี่มันคือไดโนเสาร์กลายพันธุ์เพื่อตอนชีวิตจะไปได้ Let's go ไปกันเลยไม่ต้องพูดเยอะ และนี่ก็คือเรื่องราวของไดโนเสาร์กลายพันธุ์ที่ถูกตัดต่อพันธุกรรม แล้วก็หลุดออกมาจากกรงขังที่สาเหตุของการหลุดนั้นก็คือขนมสนิกเกอร์ ถ้าใครที่ได้ดูนะครับภาพยนตร์ที่เพิ่งจะออกฉายไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับกับ Jurassic World คือแค่ซองขนมสนิกเกอร์เนี่ยหลุดเข้าไปในในท่อท่อลม แล้วก็ตู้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 บุ้ม หลุด อะไรไม่รู้นะ แต่วันนี้เราจะมาพาทุกคนมาชม กันใน Minecraft ที่มีไดโนเสาร์นะครับ เออแล้วก็นี่ผมได้โหลดตัวของ biome ต่างๆ มาให้มันมีหลากหลายนะครับ แล้วก็ที่ไม่ธรรมดาเลยในวันนี้ Hardcore เราแบบเด็กน้อยเด็กเล่นกันมาเยอะนะ วันนี้เรามาแบบจริงจังกันบ้าง คือถ้าตายนี่คือตายเลยนะ แล้วก็มันคงไม่เราคงไม่เจอเลยเลยเนาะไอตัวนั้นอะต้องระวังให้ดีนะครับ แล้วคือผมมีอะไรไปสู้เลย ไม่ได้มีปืน ไม่ได้มีอะไรที่ช่วยในการเอาชีวิตรอด อันนั้นคือป่า spruce เนาะโอเค เดี๋ยวผมต้องไปไปหาที่ที่มันแบบกว้างๆหน่อยวะแต่คือต้องบอกนะ อันนี้เอาแบบถ้าพูดถึงหนังแล้วกันนะครับ หนัง Jurassic World นะครับ ก็คือเป็นต้นแบบของไดโนเสาร์ตัวนี้ เอาตามบอกว่าในหนังนะ แม่งเป็นตัวที่โคตรกระจอก ผมก็ไปดูมาแล้วแหละสำหรับ Jurassic World Rebirth นะครับ แล้วก็เอ้ย ลองเอามาดูกันนะแม่ครับไง คือมาตอนท้าย อันนี้นี่ spoil ปะเนี่ย นี่ถือว่า spoil ไหมอ่ะแต่เผื่อคนไม่ดูผมไม่ spoil แล้วกัน เอาเป็นว่ามันกากก็แล้วกัน <laughs> คือแบบในหนังโคตรกระจอก แต่ว่าไม่รู้ว่าในนี้มันจะโหดหรือเปล่านะ ผมว่าโหดแหละ เดี๋ยวก่อนมืดเนี่ย ผมว่าต้องรีบหา ขนแกะอย่างด่วน เพราะมันเป็น hardcore ได้ไง เราต้อง save ชีวิตให้ได้มากที่สุด คือถ้าผมตายคลิปนี้คือคลิปนี้จบนะครับ โอ้โอเค เกียวตัน ขอ bye โอเค เราเจอแกะตรงนี้เราฆ่าแกะเลยไหม จริงๆเราฆ่าไปเลยก็ได้ เนาะ ฆ่าแม่ง กิบิแดะ ผมไม่ต้องการที่จะ save อะไรมาทั้งนั้นนะครับ ชีวิตเราสำคัญ โอ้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 อะไรอะแหลกเฉยว่าเตอเฮลแล้วก็ตรงนี้เหมือนจะเป็นโขดหินติดกับทะเล ไม่มีใช่ไหมไดโนเสาร์ใต้น้ำเนี่ย คือผมก็ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่า คือก็โหลด mod ไดโนเสาร์มาเพิ่มแหละ แต่ก็คือไม่ไม่ได้ดูชัด ไม่ได้ดูแบบรายละเอียดไงว่ามัน มีหรือเปล่า มาขุดเหล็กกันตรงนี้ ส่วน copper ก็เหมือนเดิมเราไม่ต้องขุด เพราะว่ามัน โคตรจะ useless อะเดี๋ยวคืนนี้ผม ต้องรีบหาแกะอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าเรามีสองบล็อกแล้ว บล็อกขนแกะ อันนี้ถ่านขุดไปอีกไหม แล้วก็มีถ่านเยอะแล้วนะ อ่ะขุดอีกสักหน่อยนึงแล้วแล้วก็อ่ะไหนๆละอ่ะขุด copper ไปเลย โอเค เดี๋ยวเผาเนื้อสักหน่อยนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเผานี่ไปเลยเพื่อประหยัด โอเค แล้วโอ้โอ้อะไรอะถ้ามันชอบ lag <laughs> คือมันเป็นอะไรไม่รู้อยู่ดีก็ lag จนระแวงนะเนี่ย มันมีตัวอะไรเกิดปะแต่จริงคลิปนี้ผมว่ามันก็ไม่น่าจะน่ากลัวหรอก แต่มันจะเป็นแนวแบบ ระทึกขวัญมากกว่านะคลิปนี้นะบอกเลยนะครับ คือเนื่องจากว่าไดโนเสาร์โอ้มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ากลัวมันคือมันคือเราเห็นเป็นตัวตัวคือตอนนี้อยากอยากได้ชุดเกราะมากอยากได้แบบป้องกันตัว What is up ขอเนื้อ เจ้าวัว ขอเนื้อแตก หาที่ที่พอจะเป็นที่อยู่ให้เราได้ ตรงนี้ผมว่าไม่น่าดีเท่าไหร่คือมันมันก็เป็นไบโอมที่มันมันเห็นแบบทั่วแหละแต่ว่าแบบหญ้าเยอะมาก ใบไม้เยอะมาก โอ้ ที่มีเยอะแยะไปเหยียบแมกมา โอเคโอ้เรามีอาหารกินแล้วครับ Mending Silk Touch โอเคขอบคุณเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้อาจจะได้ใช้ละมั้งบอกเลยว่าคลิปนี้ได้เป็นคลิปที่ชิวๆนะฮะ <laughs> เพราะยังไม่เจอไงมันก็ชิวดีนะยังไม่เจอสักตัวมันก็ชิวดิเนี่ยเดี๋ยวเจอแล้วมึงจะขำไม่ออกผมไม่รู้มันทำอะไรได้ไงอาจจะวิ่งเร็วแบบความเร็วแสง แต่คือในหนังคือมันวิ่งช้ามากเลยนะอย่าเยอะแล้วก็วิ่งเลยเรียกว่า ย่องเรียกว่าเดินแฮ่แฮ่แฮ่ อย่างกับเอเลี่ยนอะแล้วหัวมันอะโอเคเจอเป็นเหมืองครับเราอาจจะลงเหมืองตรงนี้กันตรงนี้มีเหล็ก ขออนุญาตขุดไปนะครับมันคงไม่มีไดโนเสาร์ในถ้ำใช่ไหมโอเคเราอยู่แถวนี้แล้วกันเนาะ อ่ะผมเคลียร์ตรงนี้ก่อน อืม เอาจริง save spawn point ก็ไม่ช่วยหรอก นะ สุดท้ายตายก็ตายแบบตายถาวรอยู่ดีคืนนี้ตัดไม้แล้วก็เดี๋ยวเรามาสร้างบ้านให้มันสวยงามดีกว่าเนาะ คือหลายคลิปแล้วคือสร้างบ้านแบบโอ้กระจอกเกินมาหลายคลิปแล้วต้อง ต้องผมต้อง login ละนะเดี๋ยวผมว่าเราสร้างบ้านก่อนแล้วกันเนาะแล้วค่อยไปลงเหมืองเฮ้ยหรือว่าไปลงเหมืองก่อนดีอ่ะเอาจริงไปลงเหมืองก่อนดีกว่าผมไปลงเหมืองดีกว่าเนาะจะได้มีเกราะมีอะไร แล้วค่อยขึ้นมาโอเคเดี๋ยวผมเก็บของที่ไม่จำเป็นไปก่อนแล้วกันอันนี้ได้ใช้ไหมไม่รู้ น่าไม่ได้ใช้เก็บไปเลย อันนี้อันหนึ่งแล้วก็โอ้โอ้ คือโลกใบเนี้ย คือโลกนี้นะโอ้โห กว้างใหญ่ไพศาลนะคือในโลกเนี้ยคือกว้างใหญ่ไพศาลนะครับมีพื้นที่ให้เราเกิดมากมาย อยากจะไปเกิดตรงซ้ายมือเหรอ ได้เลยเกิดตรงขวามือเหรอโอ้โหพื้นที่มากมาย แต่มึง มึง เลือก ที่จะเกิด
ตรงนี้
เกิดมาปั๊บแดกกูเลยไม่จบแบบนี้เหรอ โอ้ my god โอ้โหอ่ะ มาแล้วนะ อ่ะ อะไรอ่ะอะไรของมันอ่ะคือเนื่องจากว่ามันเกิดอะไรขึ้นแบบเนี้ยคือต้องบอกว่าอันนี้อันนี้ผมขออนุญาตนะขออนุญาตปรับเป็นอันนี้นะเพราะว่าเออขออนุญาตกลับคืนเป็นแบบปกติเพราะว่าแม่ง กูไม่ได้ทำคืออ่ะอธิบายก่อน คือผมยังไม่ได้แบบไม่ได้ คือไม่ใช่ว่ามัน ไม่ใช่ว่าเออผมไม่ระวังหรืออะไรแต่แม่งเกิดที่ผมอยู่แล้วง่ำเลยไม่ได้ไม่ได้ให้แบบเออแม่งเกิดไกลๆแล้วแบบให้เราได้เห็นว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราเข้าไปหรืออะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบนั้นเลยคือแม่งแบบเกิดปั๊บตายปุ๊บ น่ะ อันนี้โอ้โอ้โอ้เอ้ยเอ้ยอันนี้ต้องขออนุญาตนะอันนี้อันนี้อันนี้ขอเอาใหม่แล้วกันเมื่อกี้เมื่อกี้เอาเป็นว่าแบบ เอาเป็นว่าเมื่อกี้เอ่อเรียกว่าอะไร ไม่นับแล้วกัน เมื่อกี้ไม่นับแล้วกันนะเมื่อกี้ไม่นับแล้วกันนะพวกนะอ่ะยอมยอมยอมแบบเริ่มใหม่ก็ได้เริ่มใหม่ก็ได้ เมื่อกี้ไม่นับเนาะ <laughs> คือมัน มันไม่โอ้โหคือเมื่อกี้อะเป็นใครก็ตายนะครับไม่ว่าคุณจะ pro player แค่ไหนคือมึงเจอเมื่อกี้ตายแน่นอนอันนี้เป็นว่าเราเริ่มเริ่มใหม่แล้วกันอันนี้เมื่อกี้ขอ ขอเบลอเบลอเบลอ บือบือเดี๋ยวรอบสองนี้ถ้าผมตายก็คือก็ถือว่าตายจริงแล้วกันเมื่อกี้คือไม่นับนะครับ คืออะไรไม่รู้คือมาถึงปุ๊บ อ่ะถ้าสมมุติมันเกิดห่างผมสักสิบบล็อกให้เราได้แบบเออได้ยินเสียงมันแล้วเราหนีอ่ะเออยังพอยังพอเข้าใจแล้วตรงนั้นคือผมก็คงจะไปเอาไม่ได้แล้วมั้งแต่ไม่เป็นไร ก็อ่ะเดี๋ยวขอมาฝั่งนี้แล้วกันคือของตรงนั้นก็คงจะทิ้งไว้เลยนะครับเพราะว่าเข้าไปก็ไม่ได้ละ มันตีแรงมากวันฮิตตายนะคือกัดคอแบบอ้วขาดแล้วมาเริ่มต้นใหม่ <laughs> เริ่มต้นใหม่แล้วกันนะครับโอ้ย แต่ทีนี้เรารู้แล้วไงมันอยู่ตรงนั้นไงเริ่มต้นกันใหม่คราวนี้ถ้าผมตายก็คือตายจริงนะคือกลับบ้านไม่ได้ตอนเนี้ย หรือว่าผมวิ่งไปล่อมันดีวิ่งล่อมันแล้วก็ไปเก็บของของหายยังวะน่ะยืนตรงนั้นน่ะ แล้วคือเกิดสองตัว คือบ้าแล้วผมจะลองวิ่งเข้าไปหาเขาแล้วกันนะครับ เราน่าจะวิ่งหนีทันแหละใช่ไหมมันคงไม่แบบวิ่งชาร์จด้วยความเร็วสูงหรอกใช่ไหมมันเห็นไหมเนี่ย มันยืนอยู่มันบั๊กหรืออะไรวะน่ะมันเห็นผมไหมน่ะ โอเคเอ้ยอยากนอนมาก ขอค่าหน่อยโอ้อาดับป๊าบโอเค นอนอ๋อนี่คือมันเห็นผมมันได้จริงๆอะแต่มันไม่ไม่ยอมมามันบั๊กเลยอะไรวะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเหมือนเดินนะน่ะเหมือนขยับมันน่ะ ขยับหรือเปล่า เหมือนจะขยับนะน่ะคือมันมองอย่างเดียวเลยมันไม่ขยับเลยอะ ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าให้กูโยนไข่ไว้อ่ามึงนะเฮ้ย โอ้ คือผมอยากเข้าไปตีมันนะแต่ก็ กลัวมันจะแบบหมับเข้าให้หยิบแล้วก็กัดหัวอย่างเงี้ยเพื่อนเอ้ย เพื่อนเอ้ย ชื่ออะไรครับเนี่ยฉันคือ ไดโนเสาร์ กลายพันธุ์สวัสดีครับเกิดอะไรขึ้นกับคุณเนี่ยคุณเป็นอะไรปะเนี่ยเอางี้เดี๋ยวผมขอเตรียมตัวแล้วกันคือผมไม่อยากเข้าไปแบบแบบเนี้ยเดี๋ยวผมจะลงไปขุดเหล็กไม้ไม้สุดทำชุดเกราะแล้วผมจะเข้าไปทุบมันเดี๋ยวผมจะขุดเหล็กทำชุดเกราะครบชุดแล้วก็จะไปทุบหน้ามันนะครับเหมือนมันติดบั๊กอะไรไม่รู้ผมก็งง <laughs> อะไรของมันก็ไม่รู้แล้วนี่ก็คือไดโนเสาร์กลายพันธุ์นะครับความเป็นจริงไปแบบนี้นะครับสิ่งที่คิดคือแบบ คือภาพที่ผมคิดนี่คือแบบโอ้โห น่าเกรงขามแบบโอ้น่ากลัวความเป็นจริงคือแบบนี้เหมือนดูหนังเลยความรู้สึกเดียวกันกับตอนดูหนังเลย <laughs> คือตอนดูหนังก็คือแบบโอ้โหคาดหวังไว้ตัวนี้แม่งต้องโหดแน่เลยว่ะอะไรเงี้ยมาเจอจริงอ่าประมาณนี้นะครับเฮ้ยผมอยากลองเล่นอะไรพี่เลนว่ะ <laughs> ผมอยากลองทดสอบเอา creeper มาระเบิดคือไม่แน่มันอาจจะติด bug อยู่พอ creeper มาใกล้ๆระเบิดป้างปุ๊บอาจจะหลุดก็ได้ใครไปรู้นะครับอ่านี่นี่นี่ มามามา creeper มานี่ creeper มานี่ ไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้มันไกลเกินเอาใหม่ คือก็คือก็ไม่อยากเข้าไปใกล้มันเกินไงกลัวมันแบบซ้ำแดกตายห่าอันนี้คือใกล้สุดที่จะทำได้นะอะ โคตรใกล้เนี่ยอะ ไม่โดน เฮ้ยมึงอะไรมึงเนี่ยอะไรของเขาว่าไดโนเสาร์ ปะเดี๋ยวขอลงไปหาเหล็กเพิ่มครับตอนนี้ชุดเกราะเรายังไม่ไม่ได้แข็งแรงมากอ่ะอ๋อนี่ไงเหล็กเพียบผมว่าเราน่าจะทำชุดเกราะได้ครบชุดแล้วนะจากที่เรามีเหล็กนะตอนนี้ ทำกางเกง เย็บ ทำรองเท้าเย็บ โอเค เรียบร้อยครับตอนนี้เรามีชุดเกราะเหล็กครบชุดเรียบร้อยพร้อมแล้วครับแต่คือมันอาจจะทุบเราทีเดียวตายก็ได้นะนี่ผมก็ไม่รู้มันตีแรงแค่ไหนไงแต่ นี่ก็ทำดีสุดละนะครับได้แค่นี้แหละมาดูสิผมจะทำได้ไหมหรือว่าผมทุบมันหนึ่งทีปุ๊บมันจะหลุดจากบั๊กแล้วมันก็จะมาฆ่าผมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะน่าจะยังอยู่แหละมันคงไม่ไปไหนหรอกนั่นไงอยู่ที่เดิม มาไอไดโนเสาร์ชิมพร้อมที่จะฆ่าแกและอีไดโนเสาร์ก่อนอื่นผมจะยกโล่ขึ้นมาก่อน โอ้โห hitbox แม่งไกลมาก เอา เอา เอาโอ้ย ไหวปะเนี่ย อะไรเองอ่ะเองเป็นอะไรอ่ะ เอาไม่ใช่ไอ้ตัว มันบั๊กอะไรไม่รู้มันมีตัวตนอยู่จริงปะเนี่ยตัวเนี้ย มันฆ่าตายไหม อ้าว เย่ <laughs> แค่เนี้ยแต่มันก็คือบั๊กแหละมันไม่ขยับเลยนะครับเมื่อกี้แต่ก็อ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองดูอีกสักหน่อยนึงแล้วกัน ไหมครับว่ามันจะเกิดใหม่ไหมเพราะว่าผมเพิ่งฆ่ามันไปไงผมเดาว่ามันน่าจะเอ่อเกิดแบบว่าหนึ่งตัวต่ออันนี้หรือเปล่านะครับแล้วคือไม่ใช่ว่ามันเกิดอีกรอบนึงนี่มันเกิดมาตรงที่ผมอยู่แล้วแบบนี้นะแล้วตายห่าไปไม่เอานะคือแบบไม่ใช่ว่าแบบเออเกิดที่ผมยืนอยู่แล้วปั๊บหยิบไปกินตายอ่ะเดี๋ยวผมจะลองจะลองแบบอยู่อีกสักหน่อยนึงแล้วกันคือเมื่อกี้มันมันน่าจะบั๊กอ่ะเดี๋ยวรอมันเกิดอีกตัวหนึ่งครับไม่รู้จะเกิดหรือเปล่านะโอเคมาแล้วก็เรามาทำบ้านกันแบบสวยๆงามดีกว่าเนาะนี่คือบ้านที่ น่าจะสวยงามสุดแล้วเท่าที่ผมเคยทำมาในการ เล่นแบบ แบบนี้นี่แล้วก็เราจะทำ แบบนี้ นี่แบบนี้ เออประมาณเนี้ยเออ เออเงี้ยเออ อันนี้คือผมเล่นรอให้มันเกิดอีกตัวหนึ่งนะจะมาดูว่ามันจะมีพฤติกรรมอย่างไรคือเรียกได้ว่านี่คือเหมือนเป็นสารคดีนะครับพี่แกยืนนิ่งเลยนะ หรือว่ามันอาจจะเป็นแบบว่า เป็นบั๊กที่แบบผมเล่น hardcore ก็เป็นได้นะ มันอาจจะคิดว่าผมตายไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วผมชุบชีวิตขึ้นมาใหม่หรือจริงๆถ้าเมื่อกี้ผมออกเกมเข้าใหม่มันน่าจะแก้บั๊กมั้งไม่รู้อะแต่ผมไม่ได้ออก ใช้วิธี <laughs> ใช้วิธีฆ่ามันเลยง่ายดีเอาจริงออกง่ายกว่าเยอะมันจะง่ายตรงไหนวะฆ่ามันเนี่ยอะรอดูใหม่ทีนึงอะแต่ตอนนี้บ้านเราโอเคละอุ้ยอันนั้นอันนั้นอะไรอันนั้นอะไร โอ้ โอ้โอ้นี่ไงนี่ไงที่ผมบอกโอ้โหผมนึกว่าจะไม่เจอซะละนึกว่าจะไม่เจอไดโนเสาร์ตัวอื่นซะละไม่ได้เอามาแต่ไดโนเสาร์กลายพันธุ์ไดโนเสาร์ปกติก็มีนี่นี่คือเขามันชื่อว่าอะไรนะไอไอไอเนี่ยที่หัวมันคืออะไรนะ ชื่ออะไรนะ เพซูเปอร์ช็อปเจเจอร์คับไอซูเปอร์โซซอ พาโรซอชื่อ พาโรซอ บาร์บโร เอ้ยเป็นมิตรนะตัวนี้นะ เป็นไดโนเสาร์กินพืชนะมันชื่อชื่ออะไรอะชื่อพาราซอ พาราซอพาราซอ น่าจะปล่อยเขาตามธรรมชาติแล้วกัน <laughs> แต่คือไดโนเสาร์กลายพันธุ์นะครับเอาจริงบ้านก็ไม่ได้สวยนะ <laughs> บ้านโคตรจะ basic นะครับบ้าน basic แต่เราเน้นอยู่รอดนะอ้าวไปอ้างเน้นอยู่รอดซะแล้วตอนแรกกะว่าจะให้มันสวยๆอ่าเรียบร้อย มันจริงแค่อันเดียวก็เพียงพอละอันนี้อีกอันหนึ่ง วางหน้าบ้านผมอยากรู้ว่าไอตัวพาราซอเราจะ train มันยังไงอ๋อโอเค ต้องใช้เบอร์รี่ครับ ต้องไปหาเบอร์รี่มันมา train นะและเหมือนผมจะจำได้ว่าเบอร์รี่มันอยู่แถวๆที่ผมวิ่งผ่านมาไม่ใช่เบอร์รี่หรอกก็คือมันเป็น taiga คือก็ไม่แน่ใจมันจะมีหรือเปล่านะเบอร์รี่นะแล้วถ้าระหว่างทางผมเจอนี่ก็คือ ระหว่างเบอร์รี่กับไดโนเสาร์กลายพันธุ์นะครับอะไรจะเจอก่อนกันนั่นไง ตรงนั้นคือป่า น่าจะมีเบอร์รี่แหละก็ถ้าไม่มีก็คงต้องลาก่อนพาราซอโอ้ยมีหมู่โอ้ยหมู่บ้านหมู่บ้านตรงนั้นตรงนั้นหมู่บ้านซึ่งก็เป็นหมู่บ้านไม่ได้เป็นหมู่บ้านไทก้าด้วยเดี๋ยวผมมาพักหมู่บ้านนี้ก่อนแล้วกันนะเออเพราะว่ามันมืด คือมืดมองไม่เห็น ฝนตกได้ไง โอ้ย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  โอเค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  โอเค เฮ้ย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  stop it stop it stop it right now stop it right now right now right here right now right here right now right here right now หยุดก่อนหยุดก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนี่ไงแล้วแม่งมาเร็วจัด เนี่ยของจริง มันเป็นแบบนี้ของจริง นะโอ้โหก่อนหน้านี้คือไม่ขยับเลยอ่ะนิ่งเป็นโอ้โหเอามาพาดหรือเปล่า อ่ะผมขอหยุดตรงนี้ แล้วมา <laughs> แล้ว แล้วมา ไหนมันอยู่ไหน คือผมว่าสู้ไม่ได้หรอก นะไม่น่าสู้ได้อันเนี้ยโอ้โหแล้วมันต้องแบบนี้เออใช่ไหมคือตอนแรกที่เขาโผล่มาคือแบบเกิดที่ที่ผมอยู่เนี่ยมันก็ไม่ใช่ไง คือเกิดมาปุ๊บโดนฆ่าเบ้อให้กูทำอะไรนะ โอเคแล้วผมไม่แน่ใจว่าไอไดโนเสาร์เนี่ยมัน มันล่องหนได้หรือเปล่าไม่น่าหรอกใช่ไหมไอที่มันล่องหนได้คือเวอร์ชันก่อนเวอร์ชันอะไรวะภาคไอ้นั่นถ้าใครที่เคยดู Jurassic World ภาคก่อนๆมีตัวที่มันหายตัวได้เอ้ามันหายไปหรอหรือมันร่วงลงตอนข้างล่างวะมันไม่น่าร่วงหรอกมั้งไม่ได้โง่ขนาดนั้นมั้งอ่าผมว่าผมว่าผมเข้าใจ pattern มันละก็คือว่าไอ้ตัวเนี้ย มันจะโผล่มาแล้วก็มันก็จะหายไปนะครับแต่เผอิญไอ้ตัวที่ผมเจอที่มันยังอยู่ที่บ้านน่ะคือมัน มันไม่หาย มันบั๊ก นะ มันก็เลยอยู่คาตรงนั้นนะครับผมก็เลยฆ่ามันโอ้นี่ไง ต้นไม้ร่วงเนี่ยคือวิ่งชนต้นไม้เนี่ยนะคือนึกถึงไอ้ตัวนั้นเลยเนาะโมเดอร์ที่ผมเคยเล่นนะไอ้นั่นแต่นั่นก็มาบ่อยนะอันนั้นคือโอ้โหมาบ่อยจัดอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมกลับบ้านแล้วก็พอกันแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับเราเจอกันมาสองรอบนะครับรอบแรกคือแม่งโอ้โหแม่งเกิดเรียกได้ว่าเข้าสิงนะแบบปุ้มออกมาเลยพาราซองอยู่นะครับ เสียดายไม่มีเบอร์รี่อ่ะถ้ามีเบอร์รี่นี่เราก็จะ tame นะครับนะแล้วก็จบคลิปนี้ไปอย่างสวยงามนะครับไม่ตายเลยนะ นะฮะโอ้โหต้องบอกเลยว่าคลิปนี้เราไม่ตายนะครับเราอยู่รอดได้ คลิปนี้เท่านี้ละกันนะครับสำหรับไดโนเสาร์กลายพันธุ์ Jurassic World Rebirth คลิปนี้เท่านี้ละกันนะครับชอบหรือก็ได้สกายไดโนเสาร์ไปด้วยจะไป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 